สวัสดีครับเราอยู่ในช่องเลโก้คือมาเที่ยวนะครับ
อันนี้
เมื่อกี้ก็ลืมอีกแล้วนะครับ
<laughs> เดี๋ยวคุณผู้ชมจะงงนะ เมื่อกี้เราถ่ายกันไปเทคนึงแล้ว แต่ว่าเขาลืมอ่าวันนี้เราจะมาเล่นทายศัพท์กันเนอะภาษาอังกฤษสำหรับเอ่อตัวของเรา body ของเรามันมีอะไรบ้างนะเป็นภาษาอังกฤษดูซิว่าเขาจะมีความรู้อะไรเท่าไหร่บ้างนะครับ ก็อ่าเริ่มกันเลยที่ตาภาษาอังกฤษ
อืม eye
eye ตาอ่ะปากภาษาอังกฤษ
อืม mouth
เอ่อจมูกภาษาอังกฤษ
nose
หูภาษาอังกฤษ
อืม arm
หืมหนูหูภาษาอังกฤษอะไร
Yeah.
ear
ear หูอ่ะลืมแล้วหนึ่งนะ แขนภาษาอังกฤษ
อืมอื
เมื่อกี้เพิ่งพูดอยู่
ม arm
อ่า มือภาษาอังกฤษ
อืม hand
นิ้วภาษาอังกฤษ
finger
เล็บภาษาอังกฤษ
snail
nail เฉยๆไม่มี snail อ่า
nail
เท้าภาษาอังกฤษ
foot
เอ่อ ขาภาษาอังกฤษ
อืม leg
leg เอ่อเอ่อ คอภาษาอังกฤษ neck อะไร อะไร เมื่อกี้ เมื่อกี้ที่เราเรียนกัน
Nail
neck
neck
คอ แล้วก็ เอ่อ หัว หัวภาษาอังกฤษ
hair
no หัว
นี่
head หัวไงอ่าฮะ
hair
แล้วก็ฟัน
ฟันอ่ะ
อืม teeth
เอ่อ ร่างกาย
อืม body
ร่างกายบอก yes โอ้เก่งมาก ใบหน้า ใบหน้าเราพูดไปยังเมื่อกี้ อย่างนะอ่ะใบหน้า อะไร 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 ค่อยๆคิด ค่อยๆคิด
The
no face อะไร
Flick
face face แปลว่าใบหน้าอ่าฮะ
Face
ทีนี้มาไคลแม็กของเรา ผมภาษาอังกฤษว่า
Hair
ขออีกทีขออีกทีครับ
เอาขึ้นมา ขึ้นมาก่อนพี่ขึ้นมาก่อน
ผมอะไรครับ ผมเอาเอาเอาแบบเอาแบบเอาแบบชัดๆเลยผมเอาแบบชัดอย่าหัวเราะผมคืออะไรครับ
เท้าเท้าเมื่อกี้ถามเท้าไปยัง
ถามแล้วครับ
ถามเท้า เท้า เท้าถามไปแล้วนะ
อ่ะผมอะไรนะโก้
ผมเอามาใกล้ๆกล้องเลย ผม
ผมอะไรนะครับ
ผมอะไรครับ เอา เอาเสียงดีๆเอามาอีกทีหนึ่งเอาผมเร็วๆ
ดังๆนะ
จะอีใครวะแห่แห่ใครวะอ่าอ่าโอเคอ่ะวันนี้ วันนี้จบแล้วเอายังไงเลยก็ฝากช่องคุณผู้ชมหน่อยครับเร็วอ่าเร็วฝากช่องคุณผู้ชมหน่อยเร็ว
ดีๆเดี๋ยวเดี๋ยวหล่น
อ่าเร็ว
ถ้าถ้า ถ้ากดไลค์เป็นกำลังใจนะครับ กดไลค์เป็นหนึ่งล้านไลค์เลยนะครับ
เออฮะกดกดไลค์กดแชร์นะครับ
โอ้โห กดไลค์กดแชร์
กด subscribe นะครับ ติดตามเราได้ทาง Facebook เนอะก็พิมพ์ไปเลยเลโก้เกิดมาเที่ยวนะครับ เป็นแฟนเพจ แล้วก็ YouTube ก็เป็นช่องเลโก้เกิดมาเที่ยวเหมือนกัน เป็นภาษาไทยทั้งคู่เลยนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามเอ่อติชมแนะนำอะไรก็ได้บางทีเราบางทีเราก็คิดคอนเทนต์ไม่ค่อยออกเนอะเพราะเราทำกันเองสามคนพ่อแม่ลูกนะครับ แล้วก็ ยังไงฝาก
แล้วก็ subscribe ด้วยนะ
อ่า subscribe ให้เราด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยก็ฝากเป็นกำลังใจให้เราสามคนนะครับ จะได้มีแรงทำกันต่อไปเนอะบางทีเราก็อาจจะมาช้าบ้างช่วงนี้ก็หายไปหน่อยมันมีโควิดเลยออกไปไหนไม่ค่อยได้นะครับ ยังไงก็ ฝากเป็นกำลังใจเราด้วยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับโอเคบ๊ายบายคุณผู้ชมก่อนเร็ว
บ๊ายบาย
ยังไงครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ